สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love ค่ะ เช่นเดิมนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณทุกการติดตาม การกดไลค์ กดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดแชร์ Super Thanks การสมัครสมาชิก แล้วก็การ renew สมาชิกในทุกๆเดือนนะคะ ท่านใดอยากที่จะ support ทางช่องก็คลิกลิงก์คลิปปุ่มด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ และเปิดไพ่ส่วนตัวนะคะ อีก ห้า วันสุดท้ายค่ะ วันนี้ถึง ห้า ตุลาคมก็ add ไลน์ทักแชทเข้ามาจองคิวได้เลยนะคะ ในเวลานี้มาเช็คพลังงานความรักให้กับทุกๆคน ใครกำลังเข้ามาหาคุณ ใครต้องการบอกรัก บอกความสัมพันธ์ให้กับทุกๆคนนะคะ Six of Swords Departure ใครบางคนกำลังมาถึงคุณ คือความรู้สึกมันเหมือนกับว่ากำลังมีใครเดินทางเข้ามาหาคุณ ใครคนนั้นใกล้เข้ามาทุกทีแล้ว แล้วก็เป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ต่ออะไรง่ายๆด้วยนะคะ คนไกล คนแดนไกล มันถึงเวลาที่จะได้พบเจอพบรักแล้วจริงๆนะคะ ในความรู้สึกแบบนั้น The Star เป็นความรู้สึกของความรักครั้งใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้น เรามาดูกันนะคะว่า ใครกำลังที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณ เป็นเรื่องราวของความรัก ใครกำลังเดินทางเข้ามาในชีวิตของคุณคะ ช่วงนี้แหละค่ะ เร็วๆนี้นะคะ เดือนสองเดือนนี้แหละ ก่อนจะปีใหม่นะคะ ใครกำลังเดินทางเข้ามาในชีวิตของคุณ ขอพลังงานความรักค่ะ รู้สึกว่าจะเป็นใครที่มีความโรแมนติกมากๆเลยนะคะ ขอใบแรกเลย The Hangman คนนี้นะคะ เขาเป็นคนที่จะทำอะไรอะ ต้องมั่นใจนะคะ เป็นคนที่มีความ เอ่อ ต้องมั่นใจ ต้องดูก่อน ต้องศึกษานะคะ เหมือนกับว่าถ้าเขารู้สึกว่าเขา เขาเพิ่งรู้จักคุณ หรือว่าเขากำลังอยู่ใน ใน ในสถานการณ์ หรือว่าการที่จะพยายามที่จะเรียนรู้คุณ เขาจะพยายามเรียนรู้คุณ เขาจะพยายามเข้าใจคุณ เขาจะพยายามรู้ว่า ว่าจะใช้ธรรมชาติในความสัมพันธ์ที่เป็นไปยังไง เหมือนรู้ว่าแบบโอเคนะ เดี๋ยวถ้ามัน มันรีบร้อนไปอะ มันจะกลายเป็นว่ามัน มันเข้าหากันมากเกินไป เขาอาจจะแบบถอยมา เหมือนกับว่าทำให้ความสัมพันธ์หรือว่าการเรียนรู้กันมันไปอย่างช้าๆนะคะ เหมือนกับว่าใจเย็นๆ แล้วก็รอดูซิว่าผลลัพธ์ในความสัมพันธ์คือหลักการทุกอย่างมันจะออกมาเป็นยังไงนะคะ The Hangman คนที่มีไลฟ์สไตล์ของความคิดเหตุและผล แล้วก็การอดใจรอ แล้วเป็นคนที่ใจเย็นนะคะความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ใครกำลังเดินทางเข้ามาหาคุณ Four of Pentacles เหมือนกับว่า คือคนนี้คุณอาจจะได้เจอเขาแล้วด้วย เด้งออกมาหนึ่งใบนะคะ The Moon เป็นพลังงานของ Spiritual ของความรักความสัมพันธ์นะคะ เหมือนกับว่า Divine Feminine ที่คนทั้งสองคนเหมือนมีบางสิ่งที่เจอกันแล้ว แต่เหมือนกับอยู่ในช่วงเวลาของ การเรียนรู้รู้จักกัน เกิดขึ้นของคนทั้งสองคนเหมือนแอบเก็บอะไรบางสิ่งบางอย่างกันไว้ ยังไม่ได้ เอ่อ เปิดเผยทั้งหมดนะคะ อันนี้คือบางท่านคุณอาจจะเจอเขาแล้ว ใครกำลังเดินทางมาเจอคุณคะ ของความรัก King of Cups อื้อหือ มาแล้วนะคะ ใครกำลังเดินทางเข้ามาเจอคุณในเรื่องราวของความรัก Queen of Pentacles สวยงามจังเลยนะคะ Three of Wands อยู่ด้านหลัง แล้วก็ King of Wands เกิดขึ้น อย่างที่รู้สึกเมื่อสักครู่ว่ามันมีอะไรบางอย่างที่ดูเขามีความ ใจเย็นนะคะ แล้วก็ต้อง คือถ้าเขาต้องการให้ความรักมันเป็นไปในทิศทางที่ เป็น คู่ชีวิตของคุณหรือว่าเป็นครอบครัวของคุณนะคะ คนคนนี้เขาจะต้อง ทุกคนอาจจะเห็นนะคะ Queen of Cups Three of Wands ด้านขวามือ เดี๋ยวโชว์ให้ดู King of Wands The World ปฏิเสธไม่ได้ค่ะว่าเป็นความรักครั้งใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้น แล้วก็เป็นคนไกลด้วย และเป็นคนที่ เขามีความเป็นคน ที่ต้องแน่ใจต้องชัดเจนในความรู้สึก ของเขานะคะ มีระยะห่างในความสัมพันธ์ เป็นคนที่จิตใจดีอบอุ่นน่ารัก เหมือนกับว่าถ้าคุณและเขาได้เจอกันแล้วบางสิ่งบางอย่างของจิตวิญญาณของคนทั้งสองคน ดี วาย คนทั้งสองคนจะทำให้คุณและเขาได้ได้กลมกลืนในการเรียนรู้กันนะคะ ซึ่งตัวตนของคุณก็อาจจะเป็น Earth Sign พลังงานของธาตุดิน Queen of Pentacles บางอย่างที่อาจจะไม่กล้าที่จะเปิดใจกับเขาหรือว่ายังยังเก็บ อะไรไว้ในใจอยู่ ซึ่งคุณอาจจะเจอพลังงานที่แตกต่างนะคะ ด้วยพลังงานที่ที่รู้สึกแบบนั้นว่าใครบางคนคนนี้ แม้ว่าจะอยู่ห่างคุณหรือว่าจะนิ่งๆห่างคุณ แต่เขามี mindset หรือว่า sixth sense ของการเรียนรู้คุณแบบธรรมชาติมากๆนะคะ The Moon King of Cups เป็นราชาแห่งท้องทะเลนะคะ King of the Sea นั่นหมายถึงว่าคนคนนี้เขามีความอบอุ่นจิตใจดี สัญลักษณ์ของเขาคือความ ความ friendly ดูดีมีเสน่ห์ และเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายหรือว่าเป็นต่างชาตินะ King of Cups และมีความเป็นสุภาพบุรุษสุภาพสตรี ที่เขาหรือเธอคนนั้นมีอารมณ์ของความ เอ่อ อยากให้ความสัมพันธ์มันไปต่อได้ อยากให้ความสัมพันธ์เป็นไปในทิศทางที่ที่ถูกต้องและที่ใช่ด้วยการแสดงออกของเขานะคะ ไม่มากและก็ไม่น้อยในความรักความสัมพันธ์อยู่ในอยู่ในไลฟ์สไตล์ของความเป็น เพื่อนหรือมากกว่าเพื่อนนะคะ King of Wands เป็นคนที่มีความรู้มีความสามารถ คือคุณกำลังดีลกับใคร หรือกำลังเจอใครที่เป็นธาตุน้ำธาตุดินธาตุไฟ ที่ออกมานะคะ แล้วก็ Divine Feminine ที่เกิดขึ้น คือเขามีความเป็นผู้นำ แต่พลังงานของ Gemini เกิดขึ้นนะคะ เป็นได้ธาตุลม ทุกราศีนะคะที่เกิดขึ้น นั่นหมายถึงคนคนนี้มีความ เชื่อมั่นในตัวเอง มั่นใจ เป็นนักล่า เป็นคนที่มีความฝัน เป็นคนที่มีความรู้ มีความสามารถ และเป็นคนที่เก่ง เชื่อมั่นในตัวเองมาก มีความมั่นใจสูงมากนะคะ เป็นคนที่มีลักษณะ ลักษณะทัศนคติไลฟ์สไตล์ที่มีความเป็นผู้นำมากๆ ด้วยการวางแผนด้วยการคิด แล้วก็มีพลังในตัวเอง จะทำอะไรต้องทำให้ได้ แต่ประสบความสำเร็จต้องทำให้ได้ แล้วเป็นคนที่ มีความมั่นคงแล้วก็หนักแน่นมากๆเลยนะคะ ทีนี้เขาคนนั้นมีความมุ่งมั่นและจริงจังในความรักความสัมพันธ์แบบผู้ใหญ่มากๆ มีความเป็นคนที่ฉลาด เฉลียว มีความรู้ มีความสามารถ คือดูอาจจะเข้าใจยาก แต่ว่าด้วยธรรมชาติของคุณและเขาว่าจะเข้าใจกัน อย่าง เป็นไปอย่างช้าๆจริงๆ เรียกได้ว่าความรักครั้งนี้เป็นความรักที่ ทำให้คุณรู้สึกว่า The World นะคะ เป็นความรักครั้งใหม่ที่เข้ามา เป็นคนไกลที่เขาคิดถึงคุณ คุณอาจจะรู้จักเขาบนโลกออนไลน์นะคะ The World หรือว่าการเดินทางการโยกย้ายบางอย่างทำให้คุณได้เจอกับเขานั่นเอง และเขาเป็นคนที่มีพลังในตัวเองสูงมากๆ คุณอาจจะรู้สึกว่าคนนี้ดูเท่ ดูเซ็กซี่ ดูดีมีเสน่ห์ นี่คือคนที่กำลังเข้ามาหาคุณ ของความรัก เชื่อว่า Divine Feminine บางสิ่งบางอย่างในตัวตนกำลังกำลังรู้สึกแล้วก็รับรู้ค่ะว่าคนคนนี้ ไม่เหมือนใครนะคะ แล้วก็เป็น energy ที่ ที่คุณรู้สึกว่าคุณ คุณต้องการลักษณะแบบนี้กับหนุ่มในฝันสาวในฝันเลยนะคะ ทีนี้มาดูอีกค่ะว่า ความรักที่จะเข้ามา มันจะเป็นไปยังไง ถ้าเจอกันแล้วคุณและเขาจะเป็นยังไงต่อไปของความรักครั้งนี้ Page of Pentacles ค่ะ ต้องใช้เวลา Two of Wands ต้องใช้เวลาในการเรียนรู้ ใช้เวลาในการเข้าใจ ใช้เวลาในในการรู้จักกัน เพราะว่าคุณอาจจะเป็นพลังงานคนที่ คือคุณเป็น Earth Sign นะ King of Earth Queen of Earth นะคะ ก็คือความเป็นธรรมชาติ ความมีเสน่ห์นะคะ ในตัวตนของคุณมันดึงดูด ดึงดูดให้ ให้เขาเข้ามาหาคุณ ไม่ว่าจะเป็นระยะห่างหรือว่า นี่คือเขา นี่คือคุณ Four of Pentacles บางอย่างที่คุณรู้ว่าคุณต้องการอะไรในตัวเอง บางอย่างที่คุณเก็บไว้ที่ยังไม่ได้พูด บางอย่างที่เหมือนกับบางสิ่งที่ที่เป็นเรื่องของ soul connection ระหว่างคนทั้งสองคน มีการเชื่อมโยงระหว่างความผูกพัน คือคุณมั่นใจในตัวเอง เขาก็มั่นใจว่าเขาจะชนะหัวใจของคุณได้ ด้วยความที่ว่าไลฟ์สไตล์ของ King of Cups เป็นคนที่หยั่งรู้นะคะ หยั่งรู้มี Sixth Sense เป็นคนที่มีเสน่ห์ เขาจะรู้ใจคุณ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่รู้ใจคุณนะ แต่เขาจะรู้สึกว่าพยายามที่จะรู้ใจคุณ โดยที่อาจจะอยู่ห่างๆนะคะ อาจจะคิดแล้วก็วางแผน อาจจะพยายามเรียนรู้คุณแบบธรรมชาติ ค่อยๆซึมซับ ลองทำ ลองผิด ลองถูก หรือว่าลองที่จะเข้าหาคุณแบบสุภาพบุรุษนะคะ มากๆเลย นั่นคือ Queen of Pentacles ก็คือราชินีแห่งเจ้าเสน่ห์นะ สวย มี มีความสง่างาม แล้วก็มีเกียรติมากๆเลย เขาจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณมีคุณค่าในตัวเองมากๆ ทุกอย่างเลยจริงๆนะคะ ได้เจอกันแล้วเป็นโอกาสที่จะต้องเรียนรู้รู้จักกันในระยะที่สอง ต้องสองปีขึ้นไป ด้วยพลังงานบางสิ่งบางอย่างที่เป็นคู่ชีวิตกัน นั่นหมายถึงว่าคุณและเขาเมื่อเจอกันแล้วจะใช้เวลาแห่งการเรียนรู้จักรู้จักกัน แล้วก็สนิทสนมกันขึ้นเรื่อยๆ พัฒนาเติบโตในความรักความสัมพันธ์ แล้วก็รอดูระยะทางระยะเวลา เพราะว่าขึ้นเรื่องของ partnership หุ้นส่วนชีวิต คู่ชีวิตที่สร้างเนื้อสร้างตัวหรือว่า ไปด้วยกัน เป็นไปในทิศทางเดียวกันทัศนคติไลฟ์สไตล์นะคะ แล้วก็เขาเป็นคนที่จะพาคุณออกไปสู่โลก โลกใหม่ โลกที่คุณไม่เคยได้สัมผัส อาจจะพาคุณ เอ่อ plan อะไรบางสิ่งบางอย่างมาเพื่อคุณ พาคุณไปสู่การเดินทางโยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยแบบนั้นเลยทีเดียวนะคะ มี มีอนาคตร่วมกัน แต่ว่าความสัมพันธ์มันอาจจะไม่ได้ ไม่ได้รวดเร็วแบบนั้นนะคะ ต้องใช้เวลามากๆเลยนะคะ เรียกได้ว่าต้อง สองปีขึ้นไปนะคะ ถึงจะเห็นอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ชัดเจนมากขึ้น เพราะว่าคุณกำลังดีลกับใครที่เขาแสดงออกกับคุณ แล้วก็เข้าหาคุณแบบสุภาพบุรุษโรแมนติกมากๆนะคะ ด้วยการแสดงออกบางทีคุณอาจจะรู้สึกว่าเขาเงียบเหลือเกิน เขานิ่งเหลือเกิน แต่ว่าเขาเป็น King of Cups คนที่มี Sixth Sense สัญชาตญาณความเป็นธรรมชาติ การหยั่งรู้รับรู้การเข้าถึงนะคะ คนรัก แบบนี้นะคะ แล้วก็ The Moon เกิดขึ้นด้วย นั่นหมายถึงว่าคุณและเขาผูก ผูกความสัมพันธ์ ผูกความรู้สึกบางสิ่งบางอย่าง เป็น Divine Feminine Soul Connection ที่รู้ รู้สึกถึงแล้วก็สัมผัสถึงกัน อะไรบางสิ่งบางอย่าง ถ้าใช่ มันจะรู้สึกว่ามีความเสน่หานะคะ มีความโรแมนติกกันเกิดขึ้น และระยะห่างหรือว่าอะไรบางอย่างระหว่างคนทั้งสองคน มันจะทำให้ ให้ ค่อยๆเหมือนกับว่าปรับ energy ภายในบางอย่าง ละลายอะไรบางสิ่งบางอย่างในใจที่มันเป็นความอีโก้ ที่มันเป็นความ ความปิดกั้นอะไรบางสิ่งบางอย่าง ละลายไปทีละเล็กทีละน้อยนะ เพราะว่ามันขึ้น Page of Pentacles แล้วก็ Two of Wands เกิดขึ้น ทีนี้มาดูอีกค่ะ ความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ แล้วจะเป็นยังไงต่อไป เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณ Ten of Cups นี่คือสิ่งที่เขาอยากเขาอยากจะบอกคุณนะคะ ความรักของคุณจะอุดมสมบูรณ์ไปด้วยความสุข เรียกได้ว่าเป็นความรักที่ไม่มีเงื่อนไขไร้พรมแดนจริงๆนะคะ เป็นสีสันแห่งวันใหม่ มีแต่มีแต่ การเติมเต็มซึ่งกันและกันนะคะ เขาคนนี้ถึงแม้ว่าจะจะดูใจคุณ นาน นานนี่หมายถึงว่าต้องสองปีขึ้นไปนะคะ ธาตุแท้ทุกอย่างมันจะออก แล้วก็การรอคอยบางอย่างที่พัฒนาเป็นความความสัมพันธ์แบบผู้ใหญ่ เพราะฉะนั้น Ten of Cups เกิดขึ้น เขาจะรู้ว่าจะปฏิบัติดูแล take care คุณยังไง ให้คุณคู่ควรคุณค่าที่จะเกิดความอุดมสมบูรณ์เป็นเป็นคู่บุญบารมีของกันและกัน สร้างเนื้อสร้างตัว มีลูกการแต่งงานกันอยู่ด้วยกันจนกระทั่งบั้นปลายสุดท้ายของชีวิตจริงๆ เพราะว่า เขาจะยกย่องคุณนะคะ King of Cups แล้วก็ King of Pentacles เขาจะยกย่องคุณ เขาจะให้เกียรติคุณ เขาจะไม่ทำร้ายคุณ เขาจะไม่ทำให้คุณเสียใจ เขาจะพาคุณโยกย้ายไปสู่ความสุขแห่งความรัก ความ abundance ที่กำลังจะเกิดขึ้น มีแต่การเติมเต็ม มีแต่การ support มีความสุข ความอบอุ่นที่แน่นแฟ้น แน่นแฟ้นมากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็น energy ที่ที่สวยงามมากๆเลย นี่คือ ความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณกำลังได้เจอ คนที่เป็นสุภาพบุรุษ ที่ให้เกียรติคุณทั้งต่อหน้าและก็ลับหลังนะคะคำพูดวาจาที่ ที่ให้เกียรติทุกทุกทุกอย่างเลยทุกด้านเลยจริงๆนะคะ King of Cups แล้วก็ Queen of Pentacles รักเดียวใจเดียว แล้วคนนี้ก็โรแมนติกด้วย ความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณค่ะ เรามาดูอีก ขอ Romance Angel ความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกคน ใครกำลังจะเข้ามา Passion คนนี้คุณมีแรงดึงดูดมีเคมีที่เข้ากันมากๆ Heart to Heart Conversation Soul Contract Soul Connection ทำงาน หัวใจที่ซื่อสัตย์หัวใจที่เคารพรักกำลังจะเข้ามาหาคุณ ถ้าคุณได้เจอเขาแล้วบอกเลยค่ะว่าเขาจะเขาจะใช้เวลา ระยะทางทุกอย่างคำพูดทุกอย่าง พิสูจน์ให้คุณได้รู้ และคุณก็เหมือนจะต้องตอบโต้ไปสิ่งนั้นเหมือนกัน ถ้าไม่ตอบโต้ มันไม่ได้ มันต้องตอบโต้นะคะ มันต้องมีการตอบกลับหรือว่าการได้ react อะไรกลับไปบ้างกับเขาคนนี้นะคะ เพราะว่าความมีเสน่ห์ของคุณจะทำให้เขาพยายามที่จะเข้าหาคุณแบบโรแมนติก แล้วเขาจะทำให้คุณรู้สึกเปิดใจ เปิดทั้งคำพูด เปิดทั้งความรู้สึกแบบนี้นะคะ Heart to Heart Conversation สวยงามมากเลย ขออีกสักหน่อยค่ะ ขออีกสักหน่อย ความรัก Pay attention to the red flags มันจะมีทรายสัญญาณสีแดงเตือนให้คุณรู้นะคะ ก็อาจจะเป็นช่วงเวลา timing อะไรบางอย่างนะที่กำลังจะเกิดขึ้น Financial and Career นะคะ คือความรักของคุณตอนนี้นะคะ มีส่งผลอิทธิพลในด้านของการงานการเงินนั่นหมายถึงว่า คู่ของคุณหรือว่าคุณเองคือโฟกัสการงานโฟกัสการเงินอยู่ นั่นหมายถึงว่าเขาอาจจะทำธุรกิจทำหน้าที่การงานที่ดีแล้วก็ต้องการเติบโตนะคะในหน้าที่การงานแล้วก็ การเร่งที่ประสบความสำเร็จอะไรบางสิ่งบางอย่างในชีวิตของเขานะคะ ขอ Romance Angel อีกหน่อยค่ะ Separation การแยกห่าง Partnership ของคุณมาแบบสุดมาสุดขอบฟ้าไกลมาแบบสุภาพบุรุษมากๆ แล้วมาแบบไม่เหมือนใคร เขาเหมือนจะเหมือนฮีโร่ในดวงใจคุณเลยนะคะ เหมือนกับว่า Codependency is it safe for you to love พลังงานความรักของคุณนะคะ เป็น soul contract soul connection หรือว่า twin flame นะคะ ที่กำลังเข้ามาหา นี่คือสายสัญญาณ จากการแยกห่างบางสิ่งอย่างกำลังกำลังจะเข้ามาหาคุณ คุณกำลังได้เจอกัน ความความอิสระของคุณ อิสรภาพของคุณกำลังดึงดูดความรักความโรแมนติกเข้ามา เชื่อว่าในตอนนี้ ถ้าอะไรที่ถ้าอะไรเป็นจังหวะที่ใช่นะคะ ถ้าทุกอย่างมัน success แล้ว ธุรกิจ success การงานการเงิน success ทุกอย่าง มันจะได้กลับมาพบเจอกันในบางสิ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเชื่อว่า เชื่อว่าคุณเข้าใจในพลังงานของความรักที่คู่ของคุณอาจจะเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำสูงนะคะ มีธุรกิจหน้าที่การงานมีการวิเคราะห์ในเรื่องของการเงินการตลาดคือเก่งนะคะ มีความเป็นผู้นำเก่งแล้วก็มีความสามารถด้วย นี่คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเมื่อความรักกำลังเข้ามาเยือนแล้ว คุณก็ต้องเปิดใจนะคะว่าเปิดใจเรียนรู้ค่อยๆเรียนรู้ ค่อยๆรู้จักค่ะ และคุณจะพบเจอกับความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ Two of Wands คนนี้จะพาคุณไปสู่ความโรแมนติกที่คุณไม่เคยได้เจอนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะสำหรับการติดตามรับชมเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ วันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ